21 กฎการตั้งเป้าหมายที่ใช้ได้จริงตลอดชีวิต กฎข้อที่ 5 กำหนดเป้าหมายที่แท้จริงของคุณ คนที่ประสบความสำเร็จค่ะ เขาจะสร้างความชัดเจนให้กับตัวเอง ให้ความใส่ใจและให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาต้องการจริงๆ โดยมีวิธีการทำดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ ทำเป้าหมายของคุณให้เป็นส่วนตัว เป้าหมายที่เราเลือกค่ะ ต้องเป็นเป้าหมายที่เราเลือกเพื่อตัวเราเองเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เป้าหมายที่คนอื่นอยากให้เราเป็น หรืออยากให้เราบรรลุเพื่อเอาใจคนบางคนในชีวิต ในการตั้งเป้าหมายให้มีประสิทธิภาพค่ะ ต้องเห็นแก่ตนเองให้มากๆนะคะ และต้องเป็นเป้าหมายที่เราต้องการสำหรับตัวเราจริงๆค่ะ และสำหรับจิตวิญญาณของเราจริงๆค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ตั้งคำถามพลิกชีวิต คำถามที่สำคัญที่สุดในการตั้งเป้าหมายก็คือ ฉันอยากทำอะไรกับชีวิตของฉันจริงๆ คุณต้องกล้าจินตนาการถึงเป้าหมายในฝันของคุณ แม้มันจะไม่มีตัวตนหรือไม่สามารถจับต้องได้นะคะ ที่เราไม่สามารถจับต้องได้ในปัจจุบันก็ตาม เราต้องกล้าฝันนะคะ แล้วก็ต้องกล้าที่จะจินตนาการภาพเหล่านั้นขึ้นมาค่ะ ข้อที่ 3 ตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไรจริงๆ อะไรคือเป้าหมายสำคัญที่สุด 3 อย่างในธุรกิจและอาชีพการงานของคุณในตอนนี้ อะไรคือเป้าหมายทางการเงินที่สำคัญที่สุด 3 อย่างของคุณในตอนนี้ อะไรคือเป้าหมายของครอบครัวของคุณ หรือความสัมพันธ์ของคุณค่ะที่สำคัญที่สุด 3 อย่างของคุณในตอนนี้ อะไรคือเป้าหมายเรื่องของสุขภาพคะ 3 อย่างค่ะที่คุณต้องการในตอนนี้นะคะ เขียนออกมาให้หมดเลยนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ แยกแยะความกังวลหลักๆของคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณกังวลใจที่สุด 3 อย่างในตอนนี้ ที่ทำให้คุณหงุดหงิดค่ะ เป็นกังวล เป็นห่วง แล้วก็ทำให้คุณค่ะ หมกมุ่นในชีวิตประจำวันของคุณ อะไรที่ซ้ำเติมคุณ ทำให้คุณโมโห เหนือสิ่งอื่นใดเลย อะไรที่ปล้นความสุขไปจากคุณ แล้วคุณมีวิธีแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างไร อะไรคือทางแก้ที่ดีที่สุดของปัญหาเหล่านี้คะ ฉันกำจัดปัญหาและความกังวลเหล่านี้ออกได้ทันทีได้อย่างไรนะ แล้วก็อะไรคือวิธีการแก้ไขปัญหาแต่ละปัญหาให้เร็วที่สุดและตรงประเด็นที่สุดค่ะ ข้อที่ 5 สร้างรายได้ของคุณให้เป็น 2 เท่า อะไรคือวิธีที่รวดเร็วที่สุดและตรงประเด็นที่สุดในการเพิ่มรายได้ของคุณเป็น 2 เท่า คำตอบง่ายๆเลยนะคะ ท่านไบรอันเทซี่นะคะ เขาก็พูดมาเขาบอกว่าคำตอบที่ดีที่สุดนั่นก็คือการทวีคูณเวลาที่คุณใช้ในการพบปะกับคน ที่มีแววว่าจะเป็นลูกค้าของคุณนะคะ จากการศึกษาย้อนกลับไปนะคะ เมื่อปี 1928 เขาไปสำรวจนะคะ เขาบอกว่า พนักงานขายโดยเฉลี่ยเนี่ยเขาใช้เวลาในการขายสินค้าวันละ 90 นาทีค่ะในการพบลูกค้า แต่พนักงานขายที่มีรายได้สูงที่สุดค่ะ เขาจะใช้เวลามากกว่านั้น 2-3 เท่า ยิ่งเขาให้เวลากับลูกค้ามากขึ้นเท่าไหร่ พวกเขาก็จะเชี่ยวชาญในด้านการขายมากขึ้นเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะทำเงินได้มากขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ สร้างผลงานของคุณให้เป็น 2 เท่า โดยการใช้หลักการ 20-80 นั่นเอง ก็คือเราทำงานที่สำคัญที่สุด 20% ที่สามารถส่งผลให้มีผลลัพธ์ 80% ค่ะ เขาเรียกว่าการออกแรงทำน้อย แต่ได้ผลลัพธ์มากนั่นเองค่ะ ข้อที่ 7 โบกคทาวิเศษ ข้อนี้ครูอยากจะนำเสนอมากๆเลยนะ เขาบอกว่าคุณต้องโบกเหนือแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งของชีวิตคุณนะคะ ในการกำหนดเป้าหมายที่แท้จริงของคุณ จงใช้เทคนิคคทาวิเศษนะคะ สมมติว่าตัวคุณมีคทาวิเศษค่ะ ที่สามารถโบกเหนือแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งของชีวิตคุณ พอคุณโบกคทาวิเศษนี้คำอธิษฐานนี้ของคุณก็จะเริ่มเป็นจริงนะคะ อันแรกเลยค่ะ ลองจงโบกคทาวิเศษเหนือธุรกิจและอาชีพการงานของคุณ ถ้าคุณสามารถอธิษฐานขอพรได้ 3 ประการในชีวิตการเงินของคุณ คุณจะขออะไรนะคะ จงโบกคทาวิเศษค่ะ เหนือชีวิตครอบครัวและความสัมพันธ์ของคุณ ถ้าคุณสามารถอธิษฐานขอพรได้ 3 ประการในด้านนี้ คุณจะขออะไร ถ้าชีวิตครอบครัวของคุณดีเลิศในทุกๆแง่มุม มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ จงโบกคทาวิเศษค่ะ เหนือสุขภาพและความแข็งแรงของคุณ ถ้าคุณสามารถอธิษฐานขอพรได้ 3 ประการเกี่ยวกับร่างกายและสุขภาพของคุณค่ะ คุณจะขออะไร ถ้าสุขภาพของคุณสมบูรณ์แบบ มันจะแตกต่างไปจากวันนี้อย่างไรนะคะ จงโบกคทาวิเศษเหนือทักษะและความสามารถของคุณ ถ้าคุณสามารถที่จะขอนะคะ อธิษฐานขอทักษะหรือความสามารถในระดับสูงได้ 3 อย่าง คุณจะขออะไร คุณอยากดีเลิศในด้านไหน เทคนิคคทาวิเศษนี้นะคะ ครูบอกได้เลยค่ะว่า work มากๆนะคะ เมื่อใดก็ตามค่ะที่คุณนึกวาดภาพว่าคุณมีคทาวิเศษค่ะ เป้าหมายที่แท้จริงของคุณในด้านนั้นก็จะโผล่ขึ้นมาทันทีนะคะ เราสามารถใช้เทคนิคนี้นะกับทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็กับคนที่เขาไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยต้องการอะไรนะคะ เขาจะไปในทิศทางไหนนะคะ เราสามารถที่จะใช้แบบนี้ได้เลยนะคะ ใช้เทคนิคนี้ได้เลย รับรองเป็นจริงแน่นอนค่ะ ข้อที่ 8 อยู่ได้อีก 6 เดือน ไบรอัน เทซี่นะคะ เขายกตัวอย่างคำถามในเหตุการณ์นี้ เขาบอกว่า หากวันนี้คุณไปหาหมอแล้วคุณหมอเนี่ยบอกว่าผมมีข่าวดีและข่าวร้ายมาบอกคุณ ข่าวดีก็คือคุณมีชีวิตอยู่อย่างแข็งแรงมากๆเลยนะอีก 6 เดือนข้างหน้า แต่ข่าวร้ายก็คือพอครบ 180 วันค่ะ คุณจะล้มตายเพราะโรคร้ายที่รักษาไม่ได้ ถ้าเรารู้เวลาที่เหลือของชีวิตเราค่ะ เราจะใช้ชีวิตอยู่กับใครคะ เราจะไปที่ไหน เราจะมีสิ่งไหนที่อยากทำให้สำเร็จ เราจะทำอะไรให้มากขึ้นหรือน้อยลงนะคะ พี่ๆเขียนออกมาให้หมดเลยนะคะ ข้อที่ 9 ค่ะ สร้างรายการความฝันของคุณขึ้นมา กำหนดความฝันในจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัดค่ะ เขียนความฝันของคุณนะคะ ให้ เขียนทุกอย่างเลยนะคะ ที่คุณอยากจะมี อยากจะทำ อยากจะเป็นนะคะ เป็นภาพให้ชัดเจนนะคะ หลังจากที่เราเขียนความฝันไปแล้ว พี่ๆเชื่อไหมคะว่าภายใน 30 วันค่ะ จะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ มันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างค่ะ เกิดขึ้นกับชีวิตเรา มันจะเขาเรียกว่าความฝันของเราค่ะ จะเริ่มทยอยเป็นจริงเร็วขึ้นนะคะ ครูยุ้ยแนะนำเลยนะว่าให้เขียนให้มากที่สุดนะคะ ไบรอัน เทซี่เนี่ยเขาแนะนำให้เขียนเป็น100ข้อเลยค่ะ ยิ่งเราเขียนความฝันมากเท่าไหร่ค่ะ จะยิ่งสำเร็จทยอยสำเร็จเร็วขึ้นเท่านั้นนะคะ ข้อที่ 10 ค่ะ เป็นเศรษฐีในพริบตา ถ้าคุณได้รับโบนัสหรือรางวัลเงินสดมูลค่า100 ล้านบาทในวันพรุ่งนี้ คุณจะรู้สึกอย่างไร คุณจะทำอะไรเป็นสิ่งแรก คุณจะบอกใคร และจะทำอะไรมากขึ้น ฝันอะไรที่จะทำให้คุณเป็นจริง ชีวิตของคุณหน้าตาจะเปลี่ยนไปอย่างไร และคุณจะมีอิสระเลือกได้เต็มที่จะไปใช้ชีวิตที่ไหนนะคะ ข้อ 11 ค่ะ อย่ากลัวความล้มเหลว อะไรคือสิ่งที่คุณอยากทำแล้วยังไม่กล้าทำนะ อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากทำอะไรเพื่อครอบครัว อยากทำอะไรเพื่อสามี เพื่อภรรยา มีอะไรบ้างคะที่คุณอยากทำแล้วคุณยังไม่กล้าตัดสินใจทำนะคะ ข้อ 12 ค่ะ ทำในสิ่งที่คุณรักที่จะทำนะคะ ขณะที่คุณลงมือทำตามเป้าหมายของคุณนะคะ เราจะต้องถามตัวเองอย่างสม่ำเสมอเลยนะพี่ๆว่า มีความสุขกับการกระทำอะไรมากที่สุดในแต่ละด้านของชีวิต นั่นหมายถึงเหตุการณ์ทุกๆเหตุการณ์ค่ะ ของการลงมือทำค่ะ เรามีความสุขกับการลงมือทำแบบไหนนะคะ ต้องสำรวจตัวเองบ่อยๆเลยนะคะ ข้อที่ 13 ค่ะ สร้างความแตกต่าง เป้าหมายที่แตกต่างแบบไหนที่เราอยากจะทำ อุดมการณ์ ธุรกิจ ความต้องการใดคะที่เราอยากจะแก้ไข อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไร ถ้าวันนี้เราร่ำรวยขึ้นมา เราจะสนับสนุนหรือช่วยเหลือใคร ข้อที่ 14 ค่ะ ตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน การตั้งเป้าหมายทางการเงินนี้สำคัญนะคะ เพราะเงินค่ะ แก้ไขปัญหาได้ทุกสิ่ง ชีวิตที่ดีเลิศที่สุดของเรานะคะ เราอยากมีเงินเท่าไหร่ อยากมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ อยากมีทรัพย์สินเท่าไหร่ แบบไหนที่เราอยากจะสะสมเขาเรียกว่าสะสมไว้นะคะ เวลาที่เราเกษียณแล้วนะคะ เราอยากมีเงินเก็บเท่าไหร่ เราสามารถดีไซน์ได้เลยค่ะ ข้อที่ 15 ค่ะ ความชัดเจนทำให้ความฝันของคุณกลายเป็นจริง ความฝันที่ชัดเจนจะทำให้เรานึกถึงนะคะ สิ่งนั้นเนี่ยพี่ๆนะคะ เราจะนึกถึงตลอดเวลา ยิ่งเป้าหมายของเราเยอะเท่าไหร่มากเท่าไหร่นะคะ ชัดเจนมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งจดจ่อโฟกัสมากขึ้นนะคะ และอะไรก็ตามที่เราให้ค่าที่ให้ความสำคัญหรือว่าจดจ่อใส่ใจเขาเป็นพิเศษ สิ่งนั้นน่ะจะทำให้เกิดเป็นรูปธรรมได้เร็วขึ้นเท่านั้นค่ะ ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งสำเร็จเร็วขึ้นเท่านั้นค่ะ และไบรอันเทซี่นะคะ ก็ยังแนะนำอีกนะคะว่าวิธีการกำหนดเป้าหมายที่แท้จริงของคุณนะคะไบรอันเทซี่เขาแจ้งมานะคะ ทั้งหมดนะมี 7 ข้อนะคะ พี่ๆใครที่มีสมุดหรือมีกระดาษก็สามารถที่จะเอามาจดแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ การกำหนดเป้าหมายที่แท้จริงของคุณค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ เขียนเป้าหมาย 3 อย่างที่สำคัญที่สุดในชีวิตณเวลานี้ ข้อที่ 2 ค่ะ อะไรคือปัญหาหรือความกังวลใจที่กดดันคุณมากที่สุด 3 อย่างณเวลานี้ ข้อที่ 3 ค่ะ ถ้าคุณได้รางวัลเป็นเงินสด 1 ล้านดอลลาร์ที่ปลอดภาษีในวันพรุ่งนี้ คุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตคุณโดยทันที ข้อที่ 4 ค่ะ คุณรักที่จะทำอะไรจริงๆ อะไรที่ทำให้คุณเกิดความรู้สึกถึงคุณค่า รู้สึกถึงความสำคัญ แล้วก็รู้สึกถึงความพึงพอใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ข้อที่ 5 ค่ะ ถ้าคุณสามารถโบกคทาวิเศษเพื่อชีวิตคุณ และสามารถมีทุกอย่างที่คุณต้องการ คุณจะอธิษฐานขออะไร ข้อที่ 6 ค่ะ คุณจะทำอะไร จะใช้เวลายังไง ถ้าคุณเหลือเวลา ที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้เพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นนะ ข้อที่ 7 ค่ะ ข้อสุดท้าย คุณอยากทำอะไรกับชีวิตคุณจริงๆ ถ้าคุณไม่มีขีดจำกัด และนี่แหละค่ะ เป็นการกำหนดเป้าหมายที่แท้จริงนะคะ ของชีวิตเราทุกๆคนเลย ทั้งหมด 7 ข้อนะคะ ที่ไบรอันเทซี่แนะนำมา พี่ๆอย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ วันนี้ค่ะเราใช้ชีวิตไปข้างหน้าค่ะ เวลาเนี่ยเขาจะเกินกินทุกสิ่งนะคะ แต่ที่สุดแล้วค่ะ เราจะเดินแบบไปมีเป้าหมาย หรือเราจะเดินแบบไปไร้เป้าหมาย เราก็ต้องเดินไปข้างหน้าเหมือนกัน ถ้าวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จ เราต้องกำหนดเป้าหมายของเราให้ชัดเจนนะคะ ยิ่งเป้าหมายเยอะเท่าไหร่ ชัดเจนเท่าไหร่ เขาก็จะทยอยเกิดขึ้นจริงตรงหน้าเร็วขึ้นค่ะ